สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน
วิ่ง เฮ้ย เฮ้ย
โอเคครับผมอยู่กับผมเลยคือวันนี้ผมก็จะมาเอา หุ่นยนต์นะผมไปลงดันทุกดันนะ แต่ว่าก็จะตีแต่บอสมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะผม ตีมอนมันก็คงจะนานไปนะครับ เดี๋ยวคลิปมันยาวแล้วก็ไฮไลท์นี่ผมก็จะไม่มีให้ดูแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าเพื่อนๆบอกว่า <laughs> ผมดูแค่ไฮไลท์พี่ แค่นี้คลิปพี่ก็สรุปหมดแล้วครับ โอเคนะผมก็จะไม่มีไฮไลท์ได้ดูอีกต่อไป <laughs> อ๋อก็หยอกเลยนะผมก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่าไฮไลท์ก็จะ ทำเป็นแค่ไฮไลท์เดียวนะครับผมสั้นๆเลย นะครับ เราก็จะเอาหุ่นยนต์นี่แหละไปตีบอสกัน <laughs> อ๋อ Transformer ไม่ใช่ละไป เราก็เริ่มจากดันแรกกันเลยนะผมไปผมเพื่อนๆตอนนี้ เราก็อยู่ในดันกันแล้วนะผมมา ไปดัน25นะครับแล้วบักอะไรเงานี่ตีเอานาย อ่ะตีมาให้ตีมาให้เปิดก่อนมาตีมาตีมาตีมา ตีมา คันคันนะโอ้ยโอ้ย ตีฟันหนึ่งฟันไปหนึ่งดอกอุ้ยโอ้บัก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 ฟันไปสองดอกฟันไปสามดอกแตก <laughs> นายก็ไม่ได้ขนามือชัดหรอกเด้อไปแล้วก็ไปดูบอสตัวต่อไปที่เราจะไปตบกันเลยนะผม โอเคนะผมมาบอสเอาบอสเขาเรียกว่าอะไรนะบอสไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร บอสไอ แอนิมอลก็เกิดแล้วนะผมก็ตีเลยนี่แล้วหุ่นยนต์ผมก็นอนตะแคงนี่เลยนะตี ตี ตีฟันฟันแอนิมอลฟันแอนิมอล ขี้แตก โอเคกับร่างเดิมก่อนนะครับผม ด็อกเตอร์แอนิมอลก็ไม่สามารถหยุดยั้งทรานส์ฟอร์เมอร์หุ่นยนต์คลั่งดาบไซเบอร์พังขนาดนี้ได้นะผมก็ไม่รู้เรียกชื่อว่าอะไรนะครับผม ผมก็เรียกว่าหุ่นยนต์แล้วกันเนาะผม หุ่นยนต์ก็เอาชนะบอส แอนิมอลได้อย่างง่ายได้แล้วก็ไปดูบอสตัวต่อไปกันเลยนะผมเอาแล้วครับผมตอนนี้บอสอะไรเขาเรียกว่าอะไร บอสอัศวินอมตะก็ได้เกิดแล้วนะครับตีแรงอยู่นะตีแรงอยู่นะตีแรงเหรอขอตีทีนึงได้ป่ะฟันไปเลยหมุนติ้วตีไอตัวน้อยไอตัวน้อยไอตัวน้อยสูงแค่สูงยังไม่ถึงเข่าข้าด้วยซ้ำไอตัวน้อย ฟัดกันดูทอดกันตัวตัวบ้าลาฟัดกันตัวตัวบ้าลานี่กระเด็นกระเด็นอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เอาเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะ อ๋ออยู่นี่นี่ไปก็ตีไปหนึ่งทีตีสองที ตีสามตีสี่อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะเตะกระเด็นเตะกระเด็นตีตีแตก <laughs> บอสอัศวินอมตะก็ได้แค่นี้เองเหรอโอ้โหครึ่งหลอดอยู่นะแค่นี้นะ <laughs> แล้วก็ไปดูบอสตัวต่อไปกันเลยนะผมไป โอเคนะผมบอสที่มาตอนนี้มาในดันนี้ก็เป็นบอสซิกซิกนะโอ้โหนึกว่าจะเป็นวิวแก๊กซะอีก ดันเป็นนายหรอกเหรอโอ้โหกระเด็นไปดิกระเด็นไปดิก็ไอ้ลูกน้องพวกนี้ก็จัดการให้หมดนะครับผม ตี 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 ตีโอ้จริงๆนะครับผมก็ตี บอสเหรอบอสซิกซิกเหรอบอสซิกซิกเหรอบอสซิกซิกเหรอโอ้โหตัวเล็กก็กระเด็นโดนไหมครับผม ตีกระเด็นหมดอะจริงมันน่าจะมี damage นะถ้าทำให้กระเด็นเนี่ยตีดิตีไปดิตีไปดิห้าห้าเหรอห้าบอสเลือดซิกซิกบอสเท่าไหร่เนี่ยก็น่าจะหลักพันอยู่นะครับผม ดูจากเลือดนะ ฮะแล้วก็ห้าวอ๋อห้าวก็โดนจริงๆถ้าโดนดาบใหญ่ขนาดนี้ตีไปนะครับน่าจะร่วงไปแล้วนะ น่าจะแบบโดนแบบทีเดียวดับ แบบขาดสองท่อน โหกระเด็น <laughs> กระเด็นไกลจัด กระเด็นไกลเหรอกระเด็นไกลเหรอซิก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 โดนเหยียบซิกซิกโดนซิกซิกโดน โอ้โหก็ทาแรงนี่ปาด ชนะแล้วนะผม สำหรับดันนี้ก็จะมีวิวแก๊กกับซิกซิกที่เกิดมานะผม ก็ซิกซิกก็เดินออกมาแทนนะผมวิวแก๊กก็รอดตัวไปส่วนซิกซิกก็แตกนะครับผม เราไปดูดันต่อไปกันเลยนะจ๊ะไปจ้าโอเคนะผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในดัน ดีเอ็นเอเลี่ยนนะผมแล้วก็มาวัดขนาดกันนะผมหุ่นยนต์ผมตัวใหญ่กว่าเยอะเลยนะ โหตัวใหญ่กว่าไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าบอสเยอะเลยนะผมไปแล้วก็ตีไปหนึ่งอุ้ยตีไปสองอุ้ยอุ้ยอุ้ยบอสตีแรงบอสตีแรง บอสตีแรงเหรอแล้วก็ฟันไปหนึ่งฟันไปสองอุ้ยอุ้ยอุ้ยฟันไปสามไปเอ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 ฟันไปสี่ฟันไปสี่ เอาไงล่ะเอาไงล่ะยังไงล่ะยังไงล่ะฟันไปหนึ่งฟันไปสอง เอาเหรอเอาเหรอฟันไปสามฟันไปสามแล้วฟันไปสี่ ฟันไปสี่ฟันไปห้าโอ้ยเจ็บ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  ฟันไปห้าแล้วโอ้โหท่าฟันหกฟันเจ็ด เฮ้ยลดอยู่ลดอยู่ลดอยู่นะครับผมลดอยู่ฟันเจ็ดเป็นแปดนะผมแล้วก็ใช้ทริคนะครับผมในการต่อสู้แบบใหม่นี่เป็นไง นี่ผมก็จะอยู่ข้างบนนะครับเฮ้ยเป็นไงเกียร์ไหมล่ะเกียร์เอ้ยนี่นะผมอุ้ยเจ็บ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 อุ้ยเจ็บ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  เออเลือดลดปะเนี่ยเลือดลดปะเนี่ย ผมเลือดลดหรือเปล่าไม่รู้นะผมแต่ว่าผมตีไปก่อนนี่ ตีปะเลือดลดปะเฮ้ยลดดูลดอยู่เพื่อนดูนะครับผมเราก็บินตีไปเลยนะเพื่อนๆนี่เป็นไงหุ่นยนต์ผมก็บินได้นะเพื่อนๆเป็นไงโคตรเจ๋งนะครับ ก็บอกแล้วว่าโคตรเท่นี่แล้วก็ตีไป ดูตายเปล่าตายเปล่า ตีตี ตีถึงจะไม่มีแอนิเมชันแต่ก็ตีนะผมตีตีเลือดลดปะ เฮ้ยเลือดลดอยู่นี่ โอ้โหเลือดลดอยู่นะเพื่อน ตีตีตีนะผมตีตีไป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  ตีเป็นไงล่ะตีตี ตีเลือดลดนะครับผมเลือดลดเลือดลดอยู่ ตีนะครับผมตี ตี ตีมันต้องตีตรงนี้ปะถึงจะโดน ไม่รู้นะครับก็ตีไป90 90โอเคแล้วก็จะลงไปซัดกับเขาแล้วนะผม มาตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยกระเด็นอยู่กระเด็นอยู่ ฟันโอ้ยปันตีตีอุ้ยอุ้ยโอ้โหเจ็บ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 ฟัน แตก โอ้ย นะผม สำหรับบอสตัวนี้ก็ถือว่าขนามือหนักมากเลยครับต้องใช้ยุทธวิธีในการบินลอยตัวหุ่นยนต์ลอยตัวนะผมถึงจะสู้ได้นะ โอเคนะผมไปเราไปดูบอสตัวต่อไปกันเลยนะจ๊ะไปเลยจ้า อ๋อโอเคแล้วผมบอสก็เกิดแล้วนะผมมาดันนี้นะแล้วก็ซัดกันเลยแต่ว่าบอสตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะผมเฮ้ยอุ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 ้ย อุ้ยตีแรงอยู่นะอ้าวกระเด็นเละเละเอาเละเละ เละเลยนะผม มอน นี่แหละครับผมสาเหตุที่ทำให้ไอ้นี่แหลกเกมไอ้นี่นะครับผม บักดันนะครับเกมค้างนะนี่แล้วก็ตีไปตีไปบอสตัวนี้เหรอเฮ้ยแล้วอีกตัวนึงไปไหนแล้ววะ อย่าบอกนะว่าถ้าบอสตัวนี้ตายแล้วบั๊กอ่ะ นี่ครับผมตีโดนแล้วเปล่าเอาล้มเอาอยู่ใต้เท้าเอาเหยียบโดนเหยียบน่ะ เอาจมดินจมดินนะผมจมดินแล้วก็ปาดไปเลย จมดินเหรอจมดินแล้วฟันเอาโผล่มาแต่หัวโดนนะแล้วก็โดน ฟันยับยับเลยฟันยับยับ60 damage 60นะเพื่อนๆนี่นะ โอ้โหมันโอ้โหไอตรงนี้จริงๆไม่ต้องมีก็ได้นะแถบเนี่ยไม่จำเป็นเลยนะเพื่อนๆตายยังตายแล้วนี่ใช่ปะ เรียบร้อยดันบัก นะครับผมไป แล้วก็ไปดูบอสตัวสุดท้ายนะที่เราจะไปตีกันไอ้บอสตัวนี้ก็โดนผมเหยียบเอาไว้แล้วก็ฟันนะครับผมจนตายเลยนะฮะแต่ว่ามอนมันบักอะ ไม่รู้มันกระเด็นไปไหนเนี่ยแล้วดันก็เป็นอย่างนี้นะผมนี่คือสาเหตุเลยนะเพื่อนๆก็ดูเอาไว้นะครับเนี่ยแล้วเราก็ออกไปจากดัน ไม่ได้นะครับผมสุดยอดไปเลยนะฮะสุดยอดไปเลยจริงๆดันสุดท้ายนะครับผมไปเจอกัน ตอนนั้นนะครับผมไปโอเคนะผมตอนนี้เราก็มาถึงบอสตัวสุดท้ายกันแล้วก็คือบอสดากอนนะผมจะฟันมันเลยนะ อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งวิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห กดชิปวิ่งมันช้าลงได้ไงวะงงวะ เราต้องบินเลยนะครับผมเพื่อนๆเราก็ฟันไปเลยนะครับฟันไปเลยเฮ้ย โอ้โหแล้วเลือดอะไรวะน่ะเลือดมันไม่ตีไม่โดนนะ ตีไปสิ โอ้โหอยู่บนหัวเนี่ยเอาสปินไล่ลาวไล่ลาว เอาหมุนหมุนหมุน เอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุนเอา หมุนเอ้ยตีโดนอยู่นะเพื่อนๆตีโดนอยู่นะ เฮ้ยนี่แล้วก็ตีโดนอยู่นะแล้วก็ตีไปถ้าตีไป ไล่เหล่าไล่เหล่าไปตะปินไล่เหล่า <laughs> เอาไอเพลงโอ้ย อัปเดตไงให้เพลงแม่งหนีวะฮะ โอ้โห เกมดีจริงๆนะครับ ไปแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เราสปินไล่เหล่าไล่เหล่า เฮ้ยเราจะหมุนอย่างนี้ไปเลยเหรอ นะผมแล้วก็ตีแบบนี้เขาเรียกว่าท่าทริคการบินตีนะผมหุ่นยนต์ผมก็บินได้นะใครบอกหุ่นยนต์บินไม่ได้นะเพื่อนๆนี่ ก็บินตีโชว์แล้วนะผมนี่ เป็นไงโหถ้าขืนลงไปสู้กับพื้นๆนี่ก็โดนมันตีขี้แตกพอดีครับผม แล้วตัวก็ไม่ใช่เล็กๆนะครับผมตัวเบลเลอร์เลยนะ ตัวมันก็ใหญ่อยู่นะแล้วก็ท่าตีไปแล้วก็ท่า X ไป ตูม ตายตายยังไงก็ตาย นี่เขาเรียกว่าท่าบินตีนะผมบินตีแบบไม่สนแบบไม่เกรงใจใคร โอ้ฟอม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 อะไรฟอมอะไร ไม่พูดหรอก เพราะเขาไม่ได้ จ่ายเขาไม่ได้จ่ายเดี๋ยวผมจะจ่ายเป็นหมัดแทนนี่แตกซะ นี่แล้วผมหุ่นยนต์ผมก็บินได้แล้วเพื่อนๆดูนะครับนี่หุ่นยนต์บินได้ว่าโคตรเจ๋งอ่ะ นี่นะครับผมแล้วก็ลงไป เนี่ยมาดูกดชิปแล้วมันโอ้โหอะไรเนี่ยบาโคตรโอ้โห โคตรเละเทะกระมังเลยอัปเดตเลยอัปเดตเลยเดี๋ยวนี้เลย โอ้ เกมจะดีอยู่แล้ว ระบบดันแย่แทนนะครับ ตัวเอเลี่ยนตัวอะไรกิจกรรมมีเยอะอยู่นะ แต่ระบบมันเละเละเทะนะผมคลิปนี้มีเท่านี้นะครับผมเอามาตีบอสทุกตัวโชว์แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น ultimate 3ตัวใหม่ที่ผมยังไม่ได้มาตีบอสนะครับผมเดี๋ยวก็จะมาตีบอสโชว์นะฮะตีแต่บอสนะเพื่อนๆตีมอนก็คือ มอนนี่คือแบบว่านานครับเดี๋ยวตีแล้วนานคลิปจะยาวเกิน คลิปนี้มันเท่านี้แล้วจ้าไปแล้วจ้า